5 4 3 2 1
โลกในอุดมคติที่คิดไว้อยากให้ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของการทิ้งขยะการที่โลกของเราค่ะมีขยะทำให้
แต่ว่าเงินไม่พอเงินไม่การขอสินเชื่อนะเติมสภาพคล่องค่ะคุณให้มัน ดูดีนะเขา อยากจะให้สินเชื่อคุณนะคะจดไป
โลกของเราเหมือนเสื่อมโทรมสภาพลงไป
So I think the green world is like a world that
เลยนะคะ TCGPG และ IRST ค่ะสามารถเข้าไปคุยเลยนะคะสำหรับ
everyone support each other to reduce all the waste and all those
บส
air pollutions or like everything
ยนะคะและ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ 2 แบรนด์นะจากบส
that's like sends damage to
ยก็ คือ
the earth.
อ้วนนะแพ็กเกจแฟรนไชส์ที่
So like get good motivations, get the world
ลดใจก็เข้าไปพูด คุยได้นะ
better and better.
อยากให้ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้อาจจะไม่มีบูธนะคะมาตั้ง
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพอใจค่ะวิธีแยกขยะไม่ยากเลยค่ะดูจากถังขยะค่ะว่าเป็นอย่างไร
ได้เวทีเลยสมมติเราคุย ใน นี้จะมีตัวอย่างของสไลด์นะคะซื้อต่างๆเลยค่ะอ๋อแต่เราก็ดีกว่านะคะเผื่อด้านหลังด้วยนะคะ
สีเหลืองขยะรีไซเคิลสีแดงขยะอันตรายสีฟ้าขยะทั่วไป
ว่าจริงๆแล้วไม่เขตหรือว่า
สีเขียวเศษอาหารค่ะให้ทุกคนช่วยรณรงค์ขยะ
ใช่ลูกค้านะคะทุกๆ 3 เดือนค่ะ ทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าในการทำ
ภาวะโลกร้อนค่ะ
เอาง่ายๆเลยไม่มี PM 2.5 ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แยกขยะอย่างน้อยหนึ่งก็ช่วยคนเก็บขยะละสองในเรื่องของบางอย่างที่กลับมารีไซเคิลได้มันก็ไม่เกิดมลภาวะ
ทุกวันนี้เวลาที่พี่ทำอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะถุงไม่ว่าจะขยะหรือของเหลือใช้พี่จะนำกลับมันกลับมาใช้ทุก ๆ ครั้ง ขยะทิชชู่ทุกอย่างทุกวันถ้าเราทิ้งทุกคนทุกคนแล้วไม่ช่วยกันเลย ยังไงก็ล้นโลกแน่นอน
องค์กรถ้า adapt ESG คิดจบทั้ง loop ทำยังไงให้มันยั่งยืนแบบไม่ทำลายสิ่งอื่น ๆ ของโลก มันไม่ใช่แค่ว่าโอเคต้องรักโลกเนาะแต่ว่ามันคือการที่เวลาเราทำธุรกิจก็ตามเราดูแลไอ้คนที่มาซื้อหุ้นเรายังไง เรามาดูแลคนที่ลงทุนกับเรายังไงอะไรถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองรักษาโลกมันจะได้ช่วยกันให้ยั่งยืน
การบริหารจัดการสี่มุมเมืองเนี่ยค่ะเรื่องการยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางเนี่ยมันเป็น DNA ของตลาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสี่มุมเมืองเราจะยึดคนเป็นสำคัญ เพราะว่ายึดชุมชนของเรา ครอบครัวสี่มุมเมืองของเราให้มันยั่งยืนขยะเราเนี่ยเรามีประมาณ 230 ตันต่อวัน ปีนึงเนี่ยเราจะเสียเงินไปฝังกลบประมาณ 34 ล้าน ซึ่งเราก็มาดูว่าโอเค เราจะทำยังไงให้จะลดค่าฝังกลบอันนี้ และทำยังไงให้เรามีรับผิดชอบมากขึ้นสำหรับสังคม เพราะฉะนั้นเราควรจะเห็นว่า waste พวกนี้เราจะหามาเป็น resource เพื่อที่จะไปปรับเป็นสินค้าหรือเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่อาจจะกลับมาขายได้อีกทีหนึ่ง
อย่างแรกที่เราจะไม่ทำก็คือไม่นำขยะเข้าไปในแหล่งธรรมชาติเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่
ก็เลยบอกว่าแฟรนไชส์นี้น่าจะรุ่ง
reuse ได้ เราจะไม่สร้างขยะเพิ่มเติม
ไปทำแล้วน่าจะรุ่งมีงบในใจเท่าไหร่
รวมถึงอาหารพวกอาหารต่างๆ เนี่ยบางอย่างที่เป็นพวกผักละกันผักผลไม้ที่มีเมล็ด
ยังไม่ได้แต่ ติดขัดนี่ค่ะธนาคารออมสินการบอก
เราอาจจะหว่านที่เราอยู่ตรงนั้นนะคะในแหล่งธรรมชาติอ่ะให้เขาได้เติบโตต่อไปก็ยังได้
และติดขัดเรื่องทำเลนี่ค่ะเรามีทำเลให้ 4,000 จะต้องให้คุณพี่นะคะคุณพี่ด้านหลัง
เวลาเราไปทริปดำน้ำอ่ะ เราจะไม่ทิ้งขยะซีซัวหรือว่าถ้าเราดำน้ำอ่ะแล้วเราเจอขยะเราก็จะช่วยเขาเก็บขึ้นมา
อุตส่าห์ ไปช่วยเลย
ก็ในอนาคตก็อยากจะแบบให้เพื่อนๆที่ชอบอย่างเงี้ยมีแบบไปในแนวทางเดียวกันนะคะ
คุยด้วยได้ไหมคะ ไม่พอ
ก็คือช่วยรักษาโลกให้เป็นสีเขียวมากขึ้นด้วย
เหลือหนึ่งใบ